สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าความสำคัญของการเลือกตั้งท้องถิ่นนั้นมีความสำคัญอย่างไรครับ
จริงๆการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยนะฮะ มันสำคัญมากที่สุดส่วนหนึ่งในแง่ว่ามันใกล้ชิดกับประชาชนที่สุดเลย
ครับ
ครับ
นะครับอย่าลืมว่าการเลือกตั้ง ถ้าเป็นระดับ ประเทศนะครับ ในกรณีนี้เราจะเห็นได้ชัดว่ามันใหญ่และกว้างมาก เพราะฉะนั้นก็จะเป็นลักษณะที่บางแห่งนะผมยกตัวอย่างง่ายๆในระดับประเทศนะฮะเราจะเห็นได้ชัดอยู่อย่างหนึ่งอย่างสมมติอย่างในอเมริกาเนี่ยนะครับมีการเลือกตั้งระดับประเทศ พอระดับประเทศขึ้นมาตูมปั๊บเนี่ยนะฮะเราจะเห็นว่ารัฐธรรมนูญอเมริกาเนี่ยมันก็เป็นรัฐธรรมนูญที่มีความประหลาดจริงๆไม่ใช่ประชาธิปไตยจริงๆเพราะว่าเป็นรัฐธรรมนูญนะฮะที่มีการเลือกตั้งแต่เสร็จแล้วผลการเลือกตั้งนั้นยังไม่มีผล นะครับเพียงแต่เป็นการเลือกเขาเรียกตัวแทนที่จะไปสู่การเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งเขาเรียก Electoral College
ครับ
แล้วก็ผลที่ออกมาในที่นี้เราเห็นว่าทำไมถึงไม่เป็นประชาธิปไตย ปรากฏว่าฮิลลารีชนะเสียงข้างมาก แต่ปรากฏว่าแพ้ในการที่จะเป็น ประธานาธิบดีให้กับทรัมป์ซึ่งได้เสียงข้างน้อย
ครับ
นะครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะอะไรครับเพราะว่าไอ ของอเมริกาเนี่ยนะครับมันเป็นภาพที่เกิดจากการเจรจาในแง่ว่าเฮ้ยพรรคเล็กเนี่ยเขากลัวว่าถ้าปล่อยให้มีการใช้เป็นแบบประชาธิปไตยหนึ่งเสียงแล้วก็หนึ่งเสียงเนี่ยเท่ากันนะฮะในกรณีพรรคไอ้รัฐใหญ่ๆแคลิฟอร์เนียก็จะได้เปรียบรัฐเล็กๆ
ครับ
ครับ
นะครับจะได้น้อยผลออกมาก็คือเนี่ยกำลังจะมีปัญหาละนะฮะทรัมป์เนี่ยกำลังจะเข้ามาใหม่ ชนะเพียงไอ้พรรคไอ้ทางเขาเรียกว่าอะไรครับรัฐนะเพียงไม่กี่รัฐ
ครับ
ในกรณีนี้นะครับเพราะว่ารัฐอื่นมันชัด มันชัดแน่ว่าฝ่ายไหน นะเพราะฉะนั้นก็จะใช้วิธีแบบที่เขาเคยทำมาแล้วนะครับตอนชนะคลินตัน เพราะฉะนั้นในกรณีเราเห็นได้ว่าถ้าดูจากภาพใหญ่แล้ว ในกรณีนี้มันก็จะมีประเด็นว่าให้ภาพใหญ่นี้ไม่ตอบสนองต่อภาพเล็กหรืออาจจะไม่ได้เป็นตัวแทน นะครับแต่ในทางตรงข้ามถ้าเป็นเรื่องของอเมริกาเราดูในระดับที่ใกล้เคียงขึ้นมานิดนึง เช่นระดับที่เป็น ของรัฐ พอรัฐปั๊บก็จะมีการอย่างเช่นในอเมริกาเนี่ยเรื่องของเวอร์จิเนีย นะครับก็มันจะเลือกตั้งผู้ว่าเลือกตั้งสภา ในกรณีจะสะท้อนกับประชาชนมากขึ้นแล้ว นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เอาเสียงจาก หลายๆอันมารวมกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นในเวอร์จิเนียเราเห็นว่าประชาชนเริ่มที่จะเป๋ละก่อนหน้านี้เลือกพรรคเดโมแครตของไบเดน
ครับ
พอไม่ ประมาณ 8-9 เดือนนั่นเองชักไม่พอใจแล้วเพราะว่าสิ่งที่ทางรัฐบาลสัญญาไว้นายชักจะไม่เป็นไปตามที่สัญญาก็มาเลือกทางด้านของอะไรครับรีพับลิกัน ตัวอย่างอันนี้จึงเป็นภาพสะท้อนที่อยากจะเล่าถึงเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นในของเราและแต่ละประเทศ
ครับ
เพราะฉะนั้นเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยจะไม่มีประเด็นของเขาเรียกว่าอะไรฮะ ทางด้านแปลกปลอมเข้ามาเป็นการเลือกตั้งที่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดเพราะฉะนั้นก็จะแต่ละคนแต่ละคนก็จะพยายามที่จะปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองเพราะนั่นหมายถึงว่าให้ต้องเลือกคนที่เข้ากับผลประโยชน์ที่ตัวเองต้องการ และใกล้ชิดมากที่สุดเพราะฉะนั้นนี่เป็นภาพแรกนะครับว่ามันเป็นการเลือกตั้งสำหรับประชาชนทั่วไปเนี่ยถ้าว่ากันไปแล้วสำคัญมากเพราะจะ ตำบลของตัวเองจะเป็นยังไงขึ้นมาเนี่ย
ครับ
มันไม่มีใครแปลกปลอมเลยคุณเลือกคนหรือพรรค
อืม
เข้ามาในลักษณะที่มันตรงกับตัวเองในกรณีก็จะเข้ากันได้แล้วก็เรียกว่าตรงประเด็นมากที่สุดแต่ว่า ผล ลั่นด้านที่สอง ในบางประเทศนะครับการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ย มันอาจจะเป็นตัวชี้นะครับเรื่องของการเลือกตั้ง ทั่วไป
ครับ
อันนี้ ยกตัวอย่างอเมริกาอีกครั้งหนึ่งละ การเลือกตั้งเวอร์จิเนียที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ทำให้คนกำลังหวั่นเกรงกันว่าเฮ้ยทิศทางกำลังจะเปลี่ยนแล้ว นะครับเพราะว่านั่นหมายความว่าเฮ้ย พรรคเวอร์จิเนียเหมือนกับเป็นภาพสะท้อนของการเลือกตั้ง ที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าเลือกตั้งทั่วไปในอเมริกาจะเขาเรียก midterm เลือกตั้งสสนะครับ ทั้งสภา นะครับ เลือกตั้งวุฒิสมาชิก วาระ6ปีทุกๆ2ปีจะมีการเปลี่ยนแปลง1ใน3แต่ยังไม่ได้เลือกตั้งประธานาธิบดีแต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเลือกตั้งของระดับที่สูงขึ้นมาแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นในกรณีในอเมริกาคนก็กำลังดองว่าเฮ้ยเวอร์จิเนียอาจจะหมายความว่า ปีหน้าเนี่ยนะ ทางด้านริพับลิกันที่ชนะเวอร์จิเนียอาจจะครองทั้งสภาล่างซึ่งทุกวันนี้เขาแพ้8เสียง นะครับกับสภาบนซึ่งเท่ากับของเดโมแครต
ครับ
เพราะฉะนั้นภาพอันนี้อาจจะเป็นภาพสะท้อนของการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในลักษณะนั้น
ครับ
แต่ว่าในบางประเทศอย่างเช่นในยุโรป บอกได้เลยครับว่า มันบ่อยครั้งนักมันไม่ได้ไปสะท้อนครับ
อืม
การเลือกตั้งท้องถิ่นอาจจะทำให้ได้พรรคหนึ่ง นะครับแต่ขณะเดียวกันการเลือกตั้งของระดับประเทศนั้นอาจจะไม่ได้ชี้ชัดว่าเป็นตัวนั้น เพราะฉะนั้นในกรณีเราจะเห็นได้ชัดอีกอย่างหนึ่งผมยกอย่างอันนี้อาจจะมาเกี่ยวข้องกับเรื่องระบบการเลือกตั้งละ ระบบการเลือกตั้งนะครับท้องถิ่นหรือระดับประเทศเนี่ย ใหญ่ๆก็แบ่งเป็นสองแบบแบบหนึ่งเป็นการเลือกตั้ง ที่เขาเรียกว่าอะไรครับเสียงข้างมาก
ครับ
ในแต่ละเขตก็จะได้มานะครับเขาเรียกว่าเป็นเสียงข้างมากในลักษณะเขาเรียก constituency กับอีกอันหนึ่งก็คือเป็นการเลือกตั้งแบบสัดส่วนของเราเนี่ยที่กำลังแก้รัฐธรรมนูญอยู่เนี่ยเลือกตั้งแบบแรกเดิมเลยเป็น350แล้วก็สัดส่วนเนี่ย150นี่กำลังจะแก้เป็น400กับ 101ตามทฤษฎีนะครับและในแง่ปฏิบัตินะครับหลายแห่งเหมือนกันว่า
ครับ
ถ้าเป็นการเลือกตั้ง ในเสียงข้างมากในแต่ละแห่งนะมักจะ ช่วย รัฐที่มันใหญ่ รัฐที่มันใหญ่คืออะไรครับหมายความว่าไอ้โทษนะพรรคที่มันใหญ่เพราะว่าพูดง่ายผมอาจจะ ชอบพรรค กแต่รู้ว่าพรรคกเนี่ยนะครับ ไม่มีวันที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นผมเกลียดพรรคขอ ในที่สุดผมเลือกพรรคคอซึ่งเป็นพรรคที่ผมชอบน้อยกว่ากอแต่ว่ามีความเป็นไปได้ในการจัดตั้งรัฐบาล
อืม ครับ
มิฉะนั้นจะปล่อยให้ขอเข้ามาเพราะฉะนั้นก็มีแนวโน้มนะครับทำให้ไม่มีความยุติธรรมในการเลือกตั้งแบบนี้
ครับ
พรรคใหญ่จะได้คะแนนเสียงมากกว่าปกติในกรณีดูอย่างได้ชัดคืออังกฤษคุณลองดูสิครับสัดส่วนของพรรคที่ชนะนะจะจำนวนสสจะสูงกว่าสัดส่วน ทางด้านนี้เพราะโลจิกแต่ถ้าเป็นลักษณะ
อืม
สัดส่วนเนี่ยจะเป็นไปนั้นเพราะในบางประเทศอย่างเยอรมันก็คือที่เราไปลอกมาเนี่ย
ครับ
จึงมีทั้งสองอันอันหนึ่งยุติธรรมมากขึ้นอีกอันหนึ่งนะครับมีความมั่นคงคือเสียงข้างมากเพราะฉะนั้นในการเลือกตั้งท้องถิ่นในกรณีก็หมายความว่าพอมีการเลือกตั้งท้องถิ่นผมเลือกพรรคที่ผมรัก เพราะว่ายังไงมันดูแลไอ้ของผมได้ใกล้ชิดไม่ต้องเป็นห่วงในระดับใหญ่เลย
ครับ
แต่พอระดับใหญ่ปั๊บเนี่ยนะครับอาจจะหันมาเลือกอีกพรรคหนึ่งเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้อีกพรรคหนึ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ในบางประเทศ การเลือกตั้งท้องถิ่นอาจจะไม่ได้เป็นสัญญาณเหมือนกับที่จะบอกเอ้ยอันเนี้ยเป็นผลที่ พรรคนะฮะ พรรค อะไรฮะนี้จะขึ้นมาเป็นรัฐบาล
ครับ
แต่มีบางกรณีที่ตอนนี้กำลังจะเกิดขึ้น ในฝรั่งเศสแล้ว คือที่ฝรั่งเศสนะครับมันมีการเลือกตั้งเขาเรียกว่าระดับท้องถิ่นกันแล้วกันนะ ปรากฏว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้ฝ่ายขวาจัดนะครับ Rassemblement National เนี่ยปรากฏว่าคะแนนเสียงน้อยลงไปเยอะมากเลย นะครับ น้อยลงไปเยอะมากในลักษณะนี้ ทำให้เขามองเลยครับว่าเฮ้ยตายชักนึกว่าในการเลือกตั้งซึ่งปีหน้าจะมีการเลือกตั้งใหญ่นะเขาจะมา ตอนนี้ชักจะไม่ค่อยแน่ใจแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นอธิบายสั้นๆก็คือการเลือกตั้งท้องถิ่นนั้นนะครับสิ่งที่ชัดที่สุดทุกประเทศเหมือนกัน ทุกประเทศก็จะเลือกพรรค นะหรือเลือกคนที่ตัวเองรัก
ครับ
แต่ว่าจะเป็นภาพสะท้อนของการเลือกตั้งใหญ่หรือไม่แล้วแต่บริบทของแต่ละประเทศกับเรื่องของเงื่อนไขในสถานการณ์ที่แตกต่างกันแต่ที่ชัดๆอันแรกเลยชัดมากเลยครับเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
ครับ
ใครต่อใครก็ตื่นตัวในการที่จะเลือกเพราะว่าเกี่ยวข้องกับชีวิตตัวเองได้มากที่สุดครับ
ครับอาจารย์ครับถ้ามองเรื่องของระบบของท้องถิ่นของเราเนี่ยมีความเป็นอิสระไหมครับการกระจายอำนาจนี่กระจายอำนาจจริงหรือไม่ครับ
ครับ
ในกรณีเราต้องยอมรับอยู่อย่างมันก็ยังไม่ได้เต็มที่ นะครับต้องยอมรับอย่างหนึ่งกับอันที่สองนะครับเราต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่าในการ ในการกระจายเต็มที่เนี่ยมันมีหลายอย่างเราดูที่กับบทบาทของ ศูนย์กลางเรื่องของงบประมาณ
ครับ
เรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้เราจะเห็นได้ชัดว่าเรายังมีการพูดกันเรื่องเฮ้ยต้องมีการกระจาย
ครับ
อะไรครับอำนาจให้เต็มที่อันนี้ต้องยอมรับนะครับว่ามันยังมีตรงนี้อยู่แต่อย่างน้อยที่สุดมันก็มีการกระจายอำนาจในระดับหนึ่งแล้วมันมีงบประมาณมีเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าที่ชัดก็คือมีการเลือกตั้งเพราะอย่างบางแห่งสมัยก่อนเนี่ยไม่มีเลยอันนี้พอมีการเลือกตั้งก็ถือว่าเป็นกระจายอำนาจในส่วนหนึ่งแต่ว่ามันก็เกี่ยวข้องกับหลายเรื่องเช่นเรื่องของอะไรฮะ
ฮะ
อิสระในการหาเสียง สองเรื่องซื้อเสียง
ครับ
นะครับสามเรื่องของอะไรครับเรื่องของกลไกในการประชาสัมพันธ์นะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็จะเป็นการแสดงออกมาถึงบทบาทต่างๆเหล่านี้นะครับที่มันแตกต่างกันในแต่ละประเทศของเราก็ทำอยู่ในลักษณะที่เรียกว่าดีขึ้นแต่ถ้าจะเทียบกับในต่างประเทศแล้วเรื่องของ
ครับ อืม
ความเป็นอิสระในแต่ละเรื่องเนี่ยมันจะน้อยกว่า
ครับ
นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามคุณสังเกตดูว่าความตื่นเต้นนั้นเนี่ยดูได้ชัดนะครับคนนะครับ ตื่นเต้นกันมากผมก็มาต่างจังหวัดเมื่อวานนี้รถติดเลย
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่างที่คุณดูหนังสือพิมพ์สิครับ
ฮะ
มีการโกงการเลือกตั้งมีการใช้เงินมีการอะไรเยอะแยะมากเลย
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นบริบทที่ไม่น่าแปลกใจคือ ประเทศไทยเนี่ยเป็นระบบอุปถัมภ์แล้วก็ประเทศไทยนี่ต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่ามันเหมือนหลายประเทศนะฮะมันไม่ใช่เป็นพรรคการเมืองจริงๆแต่ว่าสมัครพวกนี้จะเป็นท้องถิ่นพรรคการเมืองคือ เป็นการรวมกันด้วยกฎเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรครับเรื่องของ อุดมการณ์
ร่วมกัน
นะครับอุดมการณ์มันชัดเจนแต่ของเราเนี่ยพรรคการเมืองเนี่ย
ครับ
เป็นการรวมกันทางด้านผลประโยชน์ร่วมกัน
อืม
เพราะถ้าพอมีผลประโยชน์ร่วมกันปั๊บเนี่ยนะครับปัญหาเรื่องการอะไรครับคอร์รัปชันปัญหาเรื่องของ ผลประโยชน์ต่างๆเหล่านี้ก็กลายมาเป็นส่วนสำคัญเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งท้องถิ่นมันก็เป็นภาพสะท้อนของระบบใหญ่ของระบบอุปถัมภ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเพราะฉะนั้นในกรณีเราจะก็เห็นได้ชัดนะว่ามันมีข่าวประเภทนี้อยู่ตลอดเวลาทั้งในระดับใหญ่และระดับท้องถิ่นและระดับท้องถิ่นเนี่ยดูออกมาค่อนข้างจะ ชัดมากเพราะว่าเกี่ยวข้องกับชีวิตของตัวเองมากที่สุดเพราะแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่ายพยายามจะสู้เพื่อที่จะแย่งไอ้ตัวเรียกว่าประชาชนท้องถิ่นได้มากที่สุดบางแห่งรู้สึกว่ามีการทำร้ายซึ่งกันและกันด้วยซ้ำนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ครับนะครับวันนี้ขอบคุณท่านอาจารย์มากครับที่มาพูดคุยกันครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับรองศาสตราจารย์ดรสมชัยภัคภาสวิวัฒน์นักวิชาการอิสระด้านเศรษฐศาสตร์และการเมืองครับนี่คือความสำคัญของการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับ
ครับสวัสดีครับอืม